สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมเคิลอีซูซุนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถสวยๆ อีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น m ิ X หนึ่งจุดเก้า Active นะครับ สีขาวมุก พร้อมแต่งออกจากโชว์รูมเลยนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นแต่งแบบนี้นะครับ ผมจัดโปรโมชั่นออกรถพร้อมแต่งแบบนี้เลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าของแต่งคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ไปรับชมกันได้เลย ก็มาชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับคันนี้ ติดชุดแต่งรอบคันเป็นของคาโต้นะครับ ตามสไตล์ของคาโต้ครับก็จะมีหลายแบบ คันนี้เป็นแบบหน้าใหญ่ๆ ออกใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีสีดำเป็นตัวตัดพร้อมกับสีแดงที่เป็นขีดยาวตัวนี้เป็นตัวตัดนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างครับ ติดในเรื่องของไฟตัดหมอก แอล อี ดี เข้าไปครับ เนื่องจากรุ่นเริ่มต้นไม่มีมาให้นะครับ และในส่วนของกระจังด้านหน้าครับ อันนี้เป็นของชุดแต่งของคาโต้ครับ จะมีตัวครอบนะครับสามชิ้น รวมถึงด้านล่างอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้มีมาให้ และด้านบนครับก็จะเป็นในส่วนของตัวอักษรฝากระโปรงด้านหน้าครับ ลักษณะด้านหน้าก็สวยแบบนี้ครับ ไปชมต่อในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยครับ โอเคครับ มาต่อในส่วนของด้านข้างนะครับ ในส่วนของด้านข้างก็เห็นอย่างชัดเจนเลยก็คือในส่วนของล้อแม็กนะครับ คันนี้ล้อเดิมเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ได้อัปเกรดเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นของ Atomic แล้วก็ใช้ยางเป็นของ Lenso นะครับ ตัวนี้สวยลงตัวเลย แล้วก็ในส่วนของด้านข้างที่มีเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วล้อนะครับ สีดำเงาขนาดกำลังพอดีนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งของคาโต้มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่งนะครับ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ ตัวนี้เป็นตัวครอบบันไดนะครับ แล้วก็มีตัวกาบประตูให้เป็นสีดำมีสีแดงเป็นตัวตัดนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกระจกพับไฟฟ้านะครับ ซึ่งเดิมๆจากโรงงานตัวนี้ไม่มีมาให้ อันนี้เบิกของตัวท็อปมาใส่ เพื่อเพิ่มฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ และด้านบนสุดนะครับที่เห็นว่ารถครึ่งคันเป็นสีดำเงา มีการ wrap หลังคาเป็นสีดำเงาครึ่งคันครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถครับ เดี๋ยวไปชมต่อในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหน้าว่าสวยแล้ว ด้านหลังก็สวยไม่แพ้กันเลยนะครับ เริ่มต้นจากของแต่งชิ้นแรกนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสเกิร์ตอย่างที่แจ้งนะครับ ว่าเป็นของคาโต้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อใบไม้นะครับ ออกลักษณะเป็นท่อสี่ท่อหลอกนะครับ ลักษณะเป็น ท่อแบบแบน ลักษณะแบบท่อใบไม้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะมีในส่วนของกันรอยด้านท้ายนะครับ อันนี้เห็นลายคลิปและ นะครับ ตัวนี้เป็นลายรังผึ้งครับ มีโลโก้ของ มิว เอ็กซ์ อยู่ แล้วก็มีโลโก้ของคาโต้เป็นของแบรนด์คาโต้นะครับ ถัดมาเด่นเป็นสง่าอันนี้ผมเปิดไฟไว้ให้ดูเลยก็คือในส่วนของคาดเอว ตัวนี้เป็นคาดเอวมีไฟของแบรนด์คาโต้ครับ มีโลโก้ของ มิว เอ็กซ์ ชัดเจนนะครับ แล้วก็เดินเส้นเป็นไฟยาวแบบนี้ครับ เพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็นด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ ในส่วนของด้านบนสุดก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ ตัวนี้สปอยเลอร์ของคาโต้จะมีลักษณะที่ยื่นออกมาจากตัวเดิมนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นสีดำเงา ซึ่งมันเข้ากับ wrap หลังคาสีดำเลยครับ และที่สำคัญนะครับยังไม่หมดนะครับ คันนี้ได้ติดตั้งในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะครับ พร้อมกับระบบ kick sensor เข้าไปนะครับ จะสังเกตได้จากสัญลักษณ์ตรงนี้เลย จะมีในส่วนของการติดเซ็นเซอร์ด้านล่างไว้นะครับ สามารถเตะเพื่อเปิดฝาท้ายได้นะครับ หรือว่าเรียกกันว่า kick sensor นั่นเอง หรือสามารถใช้กดจากปุ่มตำแหน่งเดิมที่มาจากโรงงานได้เลยนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าก็ลักษณะประมาณนี้ครับ มาต่อกันในส่วนของภายในนะครับ ภายในคันนี้ทำอย่างเดียวเลย นั่นก็คือในส่วนของเบาะหนังนะครับ เบาะหนังคันนี้เลือกใช้เป็นเบาะหนังสีแดงนะครับ เดินด้ายด้วยสีขาว อันนี้เป็นความชอบของลูกค้านะครับ จริงๆเราก็มีให้เลือกหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสีเดียวกับตัวท็อป หรือว่าเป็นสีดำด้ายสีขาว คุณสามารถเลือกได้เลยนะครับ และอีกออปชันหนึ่งนะครับที่ลูกค้าได้ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ นั่นก็คือระบบ push start นะครับ ตรงนี้เลยอ่าเป็นปุ่ม push start เหมือนตัวท็อปเลย และแค่นั้นยังไม่พอยังมีการอัปเกรด กุญแจนะครับ จากกุญแจเดิมๆลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เป็นกุญแจตัวท็อปแบบนี้มันอยู่ใน push มันอยู่ในชุด push start เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า Active สีขาวมุกคันนี้ครับ ก็แต่งออกมาสวยและลงตัวนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าคันนี้จัดโปรโมชั่นออกรถพร้อมแต่งนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ รวมของแต่งทุกอย่างแล้วนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้า ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นครับ แปดสิบสี่ เดือน ใครอยากได้เงื่อนไขที่เพิ่มเงินดาวน์นะครับ สามารถทักรายละเอียดหาผมได้เลยนะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก สาม หก สี่ หก ไมเคิลอีซูซุครับ โชว์รูมของผมตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับ ชื่อโชว์รูมว่าอีซูซุเมโทรสาขาราชพฤกษ์นะครับ มีบริการส่งมอบรถทั่วประเทศครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไมเคิลอีซูซุเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ